สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ แชนแนลแปดบันเทิงค่ะ วันนี้จะมีข่าวอะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
สนับสนุนโดยแป้งฝุ่นโปร่งแสงบองโค คุมมันหน้าเรียบเนียนตลอดทั้งวัน เปิดตัวแล้วเพจ คิว คิว Worldwide ออนไลน์นวัตกรรมใหม่สำหรับคนที่ชอบเล่นออนไลน์ กระต่ายทักษิกาเผยแฟนขอแต่งงานจริงหรือไม่ไปฟังค่ะ จีเดอะเฟสหายไปไหน ไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
มาถึงงานเรื่องราวดีๆกันอีกแล้วละค่ะนะคะสำหรับการเปิดนวัตกรรมการหยุดโลกครั้งที่หนึ่งนะคะกับการเปิดตัวเพจ คิว คิว Worldwide Online นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเราได้สองผู้ใหญ่คนเก่งที่จะมาบอกเล่ารายละเอียดในครั้งนี้เพจ คิว คิว Online คืออะไรเพจ คิว คิว Worldwide จะทำให้คุณมีรายได้อย่างไรงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาริสา ทวันพร อารีจิตรานุสรณ์นะคะ
ค่ะ
ผมนะฮะวัชรพงษ์ทัศน์สูงเนินนะครับหรือโอมนะฮะเรียกสั้นๆว่าโอมนั่นแหละผมเพียง
วันนี้เนี่ยเป็นงานเปิดตัวเพจ
<laughs> ครับ
คิว คิว ใช่ไหมคะเพจ คิว คิว นี่คืออะไรคะ
เพจ คิว คิว คือโซเชียลมีเดียตัวหนึ่งนะคะ วันนี้เรายังไม่ได้ Grand Opening เปิดบริษัทนะคะ เขาเรียกว่าเปิดนวัตกรรมตัวใหม่คือฟังก์ชันใหม่ๆอะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวกำลังจะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องเข้าไปพูดคุณโอม จะต้องเข้าไปบรรยาย
ค่ะ มันเป็นเกี่ยวกับอะไรคะคุณโอมคะ
อ่ามันเป็นโซเชียลมีเดียที่รวบรวมจุดเด่นของแต่ละโซเชียลไว้ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
คือคือปกติแล้วเนี่ยเราเล่นเล่นโซเชียลต่างๆเล่นของพวกคุณเนี่ยมันก็เล่นเนี่ยแต่ทีนี้ผมก็ยังมีไอเดียที่แตกต่างจากโซเชียลที่มันมีอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ว่าโซเชียลที่ที่เอาตัวเด่นๆเลยก็คือ
ค่ะ
Facebook ที่ใช้อยู่นะครับแต่ผมมีไอเดียที่แตกต่างไปกว่านั้นเราคิดว่าเนี่ยมันสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของของผู้ใช้งานได้มากกว่าครับผม
ค่ะ ค่ะทีนี้เนี่ยทำไมเพจ คิว คิว ถึงได้ฉายาว่าเป็นโซเชียลพันธุ์ใหม่อย่างเงี้ยคะ
โซเชียลพันธุ์ใหม่เพราะว่ามันเป็นวิธีการและเทคนิคและระบบที่ออกที่แตกต่างออกจากเดิมมากกว่าเพราะคนที่เล่นโซเชียลเดิมมาก่อนแล้วพอมาเจอโซเชียลตอนนี้อาจจะงงนิดหน่อยเพราะว่าลักษณะอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนโซเชียลที่พวกคุณเล่นอยู่ปกติมันจะแตกต่างนิดนึงแต่มันมีความสามารถมากกว่าครับผม
ค่ะ แต่คือตอนนี้มันอยู่ในรูปแบบของการเป็นเว็บไซต์
เป็นเว็บแอปพลิเคชันครับเป็นเว็บแอปพลิเคชันครับมันเป็นนวัตกรรมของของทางที่
เว็บแอป
Google เขาเริ่มมาก่อนแล้วก็คือ Progressive Web ก็คือว่าจากเว็บเป็นแอปแอปเป็นเว็บทุกทุกทุกแพลตฟอร์มเป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ
ฮะใช้ข้อมูลเดียวกันครับ
อีกหนึ่งสาวเซ็กซี่ที่หลายคนมักจับตามองตลอดเวลาออกงานอีเวนต์นั่นเองค่ะวันนี้เราไปเจอกับนะคะน้องกระต่ายทักษิกานะคะหรือว่ากระต่ายแม็กซิมนั่นเองค่ะหลายคนแอบมาว่านะคะแฟนหนุ่มกำลังแอบเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะและจะมีข่าวดีเร็วๆนี้จริงหรือมั่วเชื่อหรือไม่ไปฟังจากปากเธอค่ะ
ขอแต่งงานยังเลยค่ะยังไม่มีคนมาขอแต่งงานเลยก็อยากให้มีอยู่นะคะ
อือหือ อืม
มีการคุยคุยถึงอนาคต วาง plan ไว้ไงบ้าง
อนาคตเหรอคะก็มีคุยเขาก็มี plan แบบมาเย็บๆแล้วแหละว่าแบบ
อือฮึ
กระต่ายพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหรือยังอะไรประมาณนี้แต่กระต่ายก็อยากให้เขาแบบมาคุยมาขอเป็นกิจจลักษณะก่อน
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ณ วันนั้นที่คุยกันเนี่ย ไปคุยกันที่ไหนยังไงบ้าง บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ?
อืม วันนั้นไปคุยที่บ้านค่ะ
ค่ะ
ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ๋อ หมายถึงฝ่ายชายไปเจอคุณพ่อคุณแม่เรา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็คงจะมีแบบเป็นพิธีรีตองอีกสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
แต่ว่ามีไปพูดคุย
อีกหนึ่งนางแบบสาวนะคะที่หายหน้าหายตาไปสักพักใหญ่ๆสำหรับสาว G The Face Thailand Season สองนั่นเองค่ะ กลับมาคราวนี้เธอทำอะไรอยู่และมีผลงานอะไรบ้าง ไปฟังจากปากเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ผลงานอะไรไงบ้างคะน้องจี
ตอนนี้นะคะก็มีถ่ายละครเรื่องเอ่อแก้วกวงพันธ์จบไปแล้วค่ะแล้วก็กำลังจะถ่ายเป็นซีรีส์เรื่อง What the Duck อะค่ะ
อืม
น้อยใจไหมคะแบบอยู่สังกัดกันตนาแต่ไม่มีงานเข้าคนอื่น
อืมไม่น้อยใจค่ะก็งานก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปค่ะแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าแบบเออบางคนอาจจะมีงานเยอะอะไรเงี้ยแต่คนอื่นๆก็แบบเฉลี่ยกันไปเซ็นไปสามปีค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักแสดงในสังกัดของกันตนา
ค่ะ
สามปี
เหลือ เหลือกี่ปีแล้ว
เหลือน่าจะปี
อืม
ตัดสินใจยังไงคะอีกปีอีกปีหนึ่งจะอยู่ต่อหรือยังไง
ก็ต้องดูแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสยังไงอะค่ะ
อืม เห็นบอกว่ามีละครค่ายอื่นๆเริ่มมาจีบบ้างแล้ว
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ว่าทางค่ายก็ให้ไปได้อะค่ะแค่แบบว่าเหมือนบอกกล่าวให้ทราบขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม